อืม
ศูนย์สองที
อ่านี่ไงที่ตัด อ่าพี่ฟิล์มตัดก่อนเลย
มันดู
อ่าเนี่ยเราตัดฮูดอีกลูกหนึ่ง อันนี้พอตัดแล้วมันเยอะมากเลย มันเยอะมากเลยอ่ะพอตัดแล้วอ่ะอ่ะต่อไปฮูดนะพี่ต่อไปฮูดนะ เฮ้ยแต่สอบนั้นชิบะสามตัวจริงเหรอฟิล์ม
สามน่าจะสามตัว
ต่อไปฮูดนะคะ มาดูฮูดกัน อืมอ่าไออันนี้เขา เขาอ่า มีมีซิป มีสวมกับซิป เอ๊ะเขาทำ zipper แยกปะ พี่จำไม่ได้แล้วอะ ทำ zipper แยกปะเอ้ยไนกี้สวยอะ
รวมป่ะ
ไนกี้สวยมากเลย เหมือนจะทำทั้งซิปแล้วก็สวมนะ
อ่ะสวยจริง
โอ้ สวยสวย
อ่ะปัก
อันนี้อะไรอ่ะ นี่เป็นเป็นซิปหน้านะพี่ นี่ Uniqlo ค่ะ นี่เป็น Uniqlo นะซิปหน้า โหตัวนี้ผ้าหนามากเลยยี่ห้ออะไรวะ ผ้าหนามากอะ
เอ็น บี เอ
เอ็น บี เอ แต่อันนี้แบรนด์เกาหลีหรือเปล่าใช่ไหมผ้าหนามากเลยนะนี่ ปักด้วยอ่ะ ปักผ้าใหม่มากเลย ยังใหญ่เลยอ่ะ
ฟิลล่ะ ขาวบ๊ะ
นี่ตัวนี้มาอีกพี่ฟิล์มโอ้ยป้ายแบรนด์เกาหลีเยอะมากเลย นี่อะไรอ่ะเหมือนจะเป็นไนกี้เลยใช่ไหม อ่านี่ก็ใช่เห็นไหม
อัน
ยี่ห้อเกาหลีอีกแล้วพี่
อะไรได้เนี่ย
อ่านี่ก็ใช่ยี่ห้อเกาหลีอีกแล้วแบรนด์เกาหลี สวย โอ้ได้แบรนด์เกาหลีเยอะมากเลย แค่แบบชั้นผ้าแค่ไม่กี่ตัวเองนะเนี่ย น่าดูดิพี่แค่ชั้นผ้าไม่กี่ตัวเองอะ
มีซิปหน้าคนด้วย
มีปนมีปนเหมือนเขาเขา เขาไม่ได้แยก โอ้ตัวหนามากเลยตัวนี้ตัวหนามาก อุ้ยหนามากเลยยี่ห้ออะไรวะ พี่หนาตัวใหญ่มาก
ครบ
อืม ปักพี่ปักปัก ปัก ปักอย่างสวยเลยดิ
สีพาสเทล
อืม
เหลือง
นี่น้องหมาน้องหมา
ตัวใหญ่
อย่าโอ้ยดูแก๊ปดิยังสวยเลยอ่ะ ดูดิ
เชือกครบ
งานปัก
ไม่มากโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แก๊ปตกใจนี่ยี่ห้อนี้พี่ ป้ายเกาหลีอีกแล้ว
นี่
มีบุคคลด้วยนะบุคคลคนนะ
นี่
โอ้ใหม่มากพี่ใหม่ตัวใหญ่
อะไร
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะ
ใหญ่ดิ
เออตัวใหญ่ดี <laughs> ได้แล้ว
ไอ้ตัวนี้
ได้แล้ว มาอีกแล้ว เฮ้ย อันนี้หกพันห้าจ้า ป้ายแฮปปี้ค่ะพี่ หกพันห้าใครจะ ซี เอฟ กระสอบนี้พร้อมยังพร้อมยัง พร้อม ซี เอฟ กระสอบนี้แล้วยัง Nike just do it นี่ นี่
สิบ
พร้อมจะ ซี เอฟ กระสอบนี้แล้วยังนี่ตัวใหญ่ๆเลยพี่
เดเกะ งานปัก
ตัวใหญ่เลยพี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ บางตัวเป็นซิปหน้านะแต่ไม่ได้ติดซิปนะ นี่แชมเปี้ยน
สีสด
โอ้ผ้าตัวใหญ่มากเลยดูดิโอ้ยพี่สกรีนแบบโอ้ยเต็มอ่ะ เต็มอ่ะ
ตัวนี้เชือกสวยนะตัวนี้
เชือกเบลอเลย
เชือกเบลอเลย
เชือกเส้นใหญ่เออเนี่ยบางตัวคือเขาก็ผูกเชือกมาให้ดีเลยนะ ครบเลยนะ อูผ้าหนามากเลยเนี่ยพี่ดูดิเขาผูกเชือกมาให้แบบ เก็บงานมาให้อ่ะ
ตัวใหญ่
อืมตัวใหญ่ผ้าหนามากเลยอ่ะ ดูผ้าหนาๆทั้งนั้นเลยอ่ะว้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วแมนเกาหลีฉ่ำมากเลยอ่ะ
งานปัก
แมนเกาหลีฉ่ำมากเลย
เชือกเขาผูกมาเรียบร้อย
นี่โอ้ย โอ้แต่ตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยสวยอยู่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่พี่ฟิล์มอย่าไปสิ เอากระเป๋า
เอาให้
ลูกค้า มันมาเยอะมากเลยอ่ะ
ฟิล์มไม่รู้จักยี่ห้อเลยมั้ง
พี่พี
เสื้อเนี่ยไม่ค่อยรู้หรอก่
มันมาเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ พี่ฟิล์มโกยอย่างเดียวเลยนี่ New Balance พี่ดู New Balance โอ้โห
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากป้ายเต็มนะ ผ้าสะอาดนะ สะอาด ได้งานแบรนด์เกาหลีเยอะมากค่ะลูกค้า ผ้าสะอาดตัวใหญ่พี่มีทั้งสวมแล้วก็ซิปนะ
หมีอีกแล้ว
หมีมาอีกแล้ว
เมื่อกี้ก็ตัวหนึ่งนะ
ใช่ใช่เมื่อกี้ตัวหนึ่ง
ตัว
แบบนี้เลย สองตัวเลย
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะนี่ดูดิพี่
สกินเต็มเต็ม
โอ้งานโคเรียเนี่ยดู นี่ทรงตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะดูดิใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้ยตัวนี้บุกขนนะลูกค้า
นี่ดู บุขน
เชือกครบ
คือเขาไม่ได้แยกไง
แต่ข้างในมันนุ่มมากเลยนะ
อเมริกัน
นุ่มอืม
นุ่มมากนะ
โอ้ยดูดิ
คิ้ว
อุ้ยผ้าหนามากดูผ้าดิ
หน้าหนา
ผ้าหนามากเลยอ่ะ ดูดิพี่ หนาใหญ่ นี่อันนี้อะไรอ่ะ คือสวยอ่ะสวยสวย ผ้าหนาตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
อืมตัวใหญ่มากเลย ดูดิหนาหนาโอ้โหตัวใหญ่ๆจะข้ามแล้วเนี่ย Discovery จะโยนข้ามแล้ว งานหนางานตัวใหญ่เลยพี่
มันจะเรียบเรียบเนาะมันข้างในมันเป็นบุคคลนะลูกค้า
จี๊บค่ะพี่
บุคคล
จี๊บ
อะไรนะ
โอ้ เอาฝั่งพี่ฟิล์มอีก
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
ฝั่งพี่ฟิล์มอีก อุ้ยสวยอ่ะสวย
สกรีน
อืม ผ้าสะอาดอ่ะเธอตัวใหญ่มากเลย
อืมน้ำปัก
แปดสิบโลนะคะ
เชือกครบ
ตัวใหญ่นะงานเขาออกตัวใหญ่
บุคคล ตัวหลายตังค์นะ
ตรงครับตรงครับ
ใช่ใช่รอเรือหนึ่งสองค่ะกระสอบนี้รอเรือหนึ่งสอง กระสอบนี้รอเรือหนึ่งสอง
โพลิเตอร์
โอลิสเตอร์ ตัวใหญ่นะ
หกพันห้าร้อยบาทรอเรือหนึ่งสอง
ใหญ่ผ้านิ่มเยอะ
ดูใกล้ๆรายละเอียดดูเนื้อผ้า ใหญ่มาก
รอเรือหนึ่งสองพี่กระสอบนี้ งานใหม่ใช้ได้เลย ดิกกี้วันนี้ไม่ได้เปิดพี่
ดาร์ตนะเนี่ย
โอ
มันกลับ
จับหัวอ้ยู่
กลับด้านอยู่
กลับด้านอยู
เดี๋ย่วเดี๋ยวพลิกให้ลูกค้าดู
พี่งานใหม่มากค่ะพูดงานใหม่มาก ใหม่ตัวใหญ่ แบรนด์เกาหลีเยอะ วันนี้หมดแรงค่ะ ก็เลยแบบว่า ไม่มีแรงพูด
ดาร์ตดาร์ต
รอเรือหนึ่งสองค่ะพี่รอเรือหนึ่งสอง คอกลมไม่ได้เปิดแล้วพี่เปิดมากี่ลูกแล้วคอกลม
มันมีลูกค้าจะโอนมาอีกนะ
หนึ่งสองสามสี่ คอกลมเปิดหก
เปิดเปิดไม่ได้แล้วลูกค้า
หกลูกหรือเจ็ดลูกแล้วค่ะ
มันเดี๋ยวมีลูกค้าจะโอนมาเป็นสิบลูกอ่ะ
เออไม่ได้เปิดแล้ว
ผมต้องเก็บให้ลูกค้าก่อนนะ
อ่ะ ศูนย์หกสองทีกระสอบนี้ใครรับส่งฟรีนะ
นี่สวยปารีสเบอร์ลิน
จัดให้เอา แบรนด์เกาหลีออกดีมากค่ะ
เยอรมนีโตเกียว
แบรนด์เกาหลีออกดีมาก
เนี่ยชื่อเมืองนั้นเลยเนี่ย
เกาหลีออกดีมากแล้วก็ผ้าตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่แล้วก็ถือว่าสะอาดมากเลย มีทั้งสวมแล้วก็ซิป
ยูนิโคล
รวมกัน
เรียบๆแต่ยูนิโคลนะ
แบรนด์ เอาว่าแบรนด์ดังๆเยอะ แบรนด์ดังๆเยอะ อืม
ตัวนี้
งานด้านล่างยังมีอีกเยอะเลยอ่ะ พวกงานปักงานฟอนต์อะไรต่างๆ ก็คือยังออกอีกเยอะเลย
เกรด
เนี่ย
ปัก
ปักฟอนต์สกรีนออกอีกเยอะเลยค่ะพี่
จริงก็มีตรงเขา
กระสอบนี้ส่งให้ฟรีนะคะ กระสอบนี้ส่งให้ฟรี
นี่ สีดำเรียบๆตัวใหญ่ ผ้าหนาครับหนาปึ๊กเลย
โอเค พี่ขอบคุณมากเลย ขอบคุณพี่ๆที่รับทุกกระสอบเลยนะคะ ในไลฟ์นี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้ยแชมป์
หมดแรงมาก
แชมป์ ตัวใหญ่มากลูกค้าดูนี่
หมดแรงอ่ะอ่ะ
แชมป์แชมป์
แชมป์แบรนด์เยอะแบรนด์เยอะ
ปัก
เบรกกินข้าวก่อน
ค่ะ
มินิ
นะ
แบรนด์เยอะ
มอล
ขอพักกินข้าวก่อนนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย อ่ะพี่เจอกันในไลฟ์ต่อไปนะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ